สำหรับในประเด็นของเรื่องหนี้นอกระบบตรงนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดนี้แหละครับให้ความเรียกว่าสนใจในการแก้ปัญหานะครับซึ่งก็จากการที่นายกเนี่ยไปทั้งเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนเนี่ยก็มีการรับฟังการแถลงความคืบหน้าการแก้ปัญหาหนี้สินเงินกู้นะครับแก่บุคลากรภาครัฐทั้งทหารตำรวจครูและสาธารณสุขครับรวมถึง ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และสถาบันการเงินนะครับก็ไปดูถึงการทำงานและก็ขอชื่นชมนะครับความตั้งใจในการทำงานของทุกฝ่ายครับและขอบคุณทุกสหกรณ์ตลอดจนสถาบันการเงินที่ยอมเสียสละกำไรโดยการลดดอกเบี้ยรวมทั้งเพิ่มวงเงินกู้เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาครับและขอให้กรมส่งเสริมสหกรณ์สร้างแนวร่วมให้สหกรณ์มาช่วยกันแก้ปัญหาในวงกว้างขึ้นครับซึ่งตรงนี้ครับรัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาหนี้ให้บุคลากรภาครัฐ เพื่อ
ค่ะ
เป็นการกำจัดสารตั้งต้นของปัญหาในการปฏิบัติราชการรวมไปถึง ดูแลสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัยการรักษาพยาบาลของบุคลากรภาครัฐทุกคนต้องมีคุณภาพชีวิตที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีในการทำงานยังมีปัญหาหลายอย่างที่ยังหาทางแก้ไม่ได้ก็ทางนายกเศรษฐาก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความทะเยอทะยานในการแก้ไขปัญหาทุกปัญหาต้องมีทางออกหนี้ของบุคลากรภาครัฐจะต้องได้รับการแก้ไขให้สำเร็จนะครับซึ่งรัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาหนี้ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้ส่งผลถึงการทำงานที่ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับก็อย่างไรก็ตามก็เป็น วาระแล้วก็เป็นเรื่องการแก้ไขในระยะยาวทั้งเรื่องของการแก้หนี้ให้บุคลากรภาครัฐหรือว่าการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่ก็มีการทำไปทั่วประเทศนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ